ขึ้นมาแล้วยกมือครับ ยกมือยกมือยกมือโอเค ยังไม่มีบอร์ด
ไม่มีบอร์ด
นะ ยังไม่มีบอร์ด LG ขึ้นนะครับยกมือ
ก็ยังไม่เปิด
อ๋อ
ยังไม่มีบอร์ดว่ายังไม่
อันนี้ก็เดี๋ยว ถ้าทำไปนะครับทำตามที่บอกกันแหละนะทำตามที่บอกนะทำตามที่บอก อาจจะเริ่มขั้นตอนใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับถ้าใคร ไม่ขึ้นนะครับ
ยัง
ไม่ขึ้น LG ไม่มี LG ก็ต้องทำประมาณนั้นนะครับหรือ ลองอ่านซ้ำดูนะครับ ต่อไป นะฮะเรา ต่ออีกนิดนึงไปต่ออีกนิดนึงนะครับ เอานะคราวนี้เอา นะ เอาบอร์ด เสียบสายเสียบที่ต้องระวังนิดนึงนะครับนะเสียบสายตัวกับบอร์ด LG เนี่ยนะบอร์ด LG เสียบสายเข้าไปนะ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับแล้วทดสอบว่ามันรู้จักกันหรือยังก็คือมันจะพอร์ตจะขึ้นนะครับมาดูว่าที่วิธีทดสอบว่าพอร์ตขึ้นทำยังไงนะครับถึงจะโปรแกรมได้นะครับต้องมีพอร์ตขึ้นมาพอร์ต COM เท่าไหร่ มันสื่อสารกันเป็น Serial Port ถ้าเกิดว่าเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะให้พอร์ตเลยเหมือนปรินเตอร์เหมือนปรินเตอร์แต่ถ้ายังไม่
ไม่เจอ
ได้ลง driver เหมือนปรินเตอร์เลย
ยังไม่เจอ
เสียบเข้าไปมันก็เฉยหรือว่ามันจะมี remark อยู่ใน ข้างในโปรแกรมเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ไปช่วย
LG อะไรนะ
นี่
LG8F328P
นะถ้าเสียบแล้วพอร์ตคอมขึ้นก็ไม่ว่ากันถ้าไม่ขึ้นนะถ้าไม่มีพอร์ต
มันมีสองตัวนะ
เราจะทำตาม
รั่ว
ตัวล่างตัวบน
นี้ไปนะครับเอาลองเสียบดูก่อน
ไม่รั่ว มันมี W ด้วย
เชี่ยมันมีสี่
มีสี่อันอ่ะเนี่ยกำลังจะลองเสียบ
มา
เนี่ยลองกดเสียบดูยังไม่ได้เลือก ไปแล้ว ตึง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 แล้วนี่มาแล้วนี่
วิธีดูนะครับวิธีดูเอาดูข้างในเลยเนาะ ดูข้างในเลย ดูข้างในนี้ให้อยู่ในโปรแกรมนี้นะบางอาจารย์บางท่านอาจจะยังไม่เคยเข้าไปดูไส้ในมันนะครับ
เป็นไงเป็นไง
Windows ทุกตัวมันจะมีคำว่าControl Panel นะครับ Control Panel ถ้าเกิดว่า ไม่เจอเนี่ยต้องไปหาตรงนี้ครับบางคนหาไม่เจอ Windows 10 นี่หายากมากนะครับ
คีเลอร์
ก็พิมพ์เอาตรงนี้
คีเลอร์
นะพิมพ์คำว่า Control นะ Control ขึ้นว่า Control มันจะขึ้นเป็น Control Panel มานะครับตัวนี้นะครับหาคำว่า Control Panel หรือมีเมนูไหนว่า Control Panel ก็เข้าไปนะครับ นะ Control Panel นะครับ หรือ อ๋อมีทางอื่นก็ได้นะ ผมเข้าไปหา Control Panel นะครับ แล้วมันมีตัวหนึ่งชื่อว่า นะ จาก Control Panel เนี่ยนะ ที่จริงแล้วเราก็ไปหา อยากได้ตัวหนึ่งก็คือ Device Manager แต่บางทีก็หาไม่เจอตรงนี้ วิธีหาการหาอีกทางหนึ่งก็คือไปที่ System นะครับไปหาคำว่า System นะครับ System นะไปหาคำว่าSystem นะครับ System Control Panel System หรือบางคนไปหาทางอื่นก็ได้นะไปหาเข้ามาจากนั้นเสร็จก็ ถ้า System ที่เข้าไปที่ System ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเห็น ตัวนี้เองที่จริงๆแล้วก็คือตัว Device Manager นะครับ Device นะครับ Device Manager นะ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ System Device Manager หรือมันมีทางอื่นอีกก็ได้แต่ว่าไปหา Device Manager เพราะฉะนั้นเปิด Device Manager มาให้ได้นะครับ ที่ Device Manager นะ Device Manager เราจะมองเห็นนะพอร์ต อ้าวผมไม่มีสักพอร์ตเลยนี่ ลองดูเลยมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนี้ลองเสียบสายเข้าไป ถ้ามันเป็นเครื่องหมายตกใจ แสดงว่ามันยังไม่รู้จัก driver เหมือนปรินเตอร์เลย ถ้าเสียบไปแล้วปุ๊บมันบอกว่าเป็น COM 1 COM 2 COM อะไรก็ว่ากันไป นะ ลองเสียบเข้าไปครับก็แสดงว่าได้แล้วนะลงมันรู้จักพอร์ตแล้ว ถ้าไม่รู้เราจะพาไปทำนะเดี๋ยวจะถามเสียบเลยครับเดี๋ยวจะถามว่าใครได้แล้วใครไม่ได้นะ เสียบเลย
เจอเปล่า
มาถึงตรงนี้ปุ๊บเสียบปั๊บเข้าไป
ถือ
ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมถอดออกนะครับ
เนี่ย ถืออย่างเงี้ยเหมือนไปประท้วงเลย
ถอดออกแล้วเสียบเข้าไปมันจะเกิดขึ้นมานะแสดงว่าใช่มันแน่ๆ <laughs> บางทีมีหลายพอร์ตมีหลายคอมนะบางทีมีบลูทูธใครตั้งบลูทูธอยู่บลูทูธลำโพงต่างๆมันก็ออกตรงนี้แหละพอร์ตคอมเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะถามนะ ใครเสียบไปแล้วเจอ COM port ออกมาเลยนะครับยกมือครับ อ๋อเจอ COM port แสดงมันฉลาดขึ้น
เก่งขึ้น
<laughs> มันฉลาดมันเก่งนะครับ ใครเสียบแล้ว เป็นไหนก่อนนะเป็นเครื่องหมายตกใจไม่ใช่ COM port ยกมือครับ ตกใจตกใจ1 2 3 4นะตกใจ ใครเสียบแล้วไม่ตกใจไม่ทำอะไรเลยยกมือครับ
ไม่หือไม่อือ
<laughs> ไม่ตกใจเลยไม่ทำอะไรเลยอ้าวพูดให้ฟัง
ไม่หือไม่อือ
ใครเสียบไปแล้ว ไม่ตกใจเลย มีโอกาสว่า ตัวชิปเสีย ตัว
พอร์ตเสีย
พอร์ตเสีย
ลงไปพอร์ตครับอาจารย์ดูที่
นะครับตัวพอร์ตเสีย
COM port ครับ
นี้ไม่ลง driver
ชิปเสีย วิธีการแก้ไขถ้าพอร์ตเสีย
ที่อาจารย์เจอแล้วของอาจารย์ นะผมดูนะ
ก็
ซื้อเครื่องใหม่
ซื้อใหม่
<laughs>
ถ้ามีหลายรูลองดู
หรือมีอีกรูใหม่ก็ได้นะขอดูรูใหม่
ใหม่
นะครับ
อาจารย์จำไว้เลยครับว่ารูนี้เนาะ COM port 5นี่
หรือ
USB
สงสัยว่า บอร์ดเสียของเรา
นี่นะมันจะเป็น COM 5เดี๋ยวอาจารย์ไปที่
ที่ซื้อมาใหม่บอร์ดเสีย
Voronoi
วิธีทดสอบง่ายๆคือ ไปเสียบเข้ากับเครื่องที่
มันจะขึ้นคำว่า COM 5กด
ดีถ้ามันได้แสดงว่า
ไหมโอเคติ๊กถูกไป อาจารย์เราติ๊กถูกทีนี้อาจารย์เปลี่ยนเป็นนาโน
ชิปตัวนั้นยังดีอยู่ นะ
เปลี่ยนเมนบอร์ดเป็นนาโนทีนี้มันใช้นาโนได้แต่มันไม่ดีเดี๋ยวเราจะทำตัว
ถ้าไปเสียบแล้ว ที่เคยเขา คนอื่นเข้าได้แต่เราของเราเสียบเข้าไปไม่ได้แสดงว่าเสีย
ทีหลัง อาจารย์เลือกบอร์ด นาโน
ไม่ต้องตรวจอะไรมาก
นาโน
ทดสอบอย่างเดียว
วนนะอาจารย์
นะครับ นะ
เขียนชื่อนาโนข้างหลังเขียนว่านาโน คือมันใช้ได้แต่ไม่ดี
อ้าวสำหรับคนที่ ยกมือใหม่สำหรับคนที่ตกใจเสียบเข้าไปแล้วตกใจยกมือกี่คน
ใช่ตัวนั้น อาจารย์ก็กดนี้เลยครับ กดนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลย follow ที่สอง
1 2 3 4 5ประมาณนี้คนนะครับ
แล้วก็อัพโหลดขึ้นไป มันจะผ่านนะครับ
ตกใจนี้แสดงว่า ไม่รู้จัก driver ไม่รู้จัก driver นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ง่ายๆเราจะ
ผ่านแล้วนะโอเค อาจารย์ไปที่ไฟล์
พาไปที่
อาจารย์ไปที่ simple
เมื่อกี้แหละ Arduino
example ไปที่ basic แล้วก็ไปที่ print
All นะครับตัวเมื่อกี้เลยครับไปดู
นะครับเริ่มใหม่
สำหรับคนตกใจนะคนตกใจ
ครับตัวนั้น
ก็เข้าไปที่
ต้องกับพริบ มีอัน นะ อาจารย์ปิดตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้ไม่ใช้แล้วก็บนอาวุธ
Arduino นะ
อาจารย์ขยายตัวนี้เต็มจออาจารย์เปลี่ยนหนึ่งเป็น 100 เลื่อน
แล้วก็เข้าไปหาชิปเมื่อกี้แหละนะครับเข้าไปหาชิปเมื่อกี้
หน่อย 1,000 เป็น 100 เป็น100
นะ
เป็น100
แล้วก็เข้าไป นะ
มันจะเร็วขึ้น
เข้าไปชิปเมื่อกี้แหละนะครับ LG นี่แหละ
แสดงว่าผ่านทีนี้แต่ว่ามันไม่ตรงบอร์ด
นะ
กับหรือว่ามันไม่ตรงเดี๋ยวเราค่อยแก้ที
แล้วก็มันบอกอย่างนี้ลองทำตามดูครับ
อาจารย์เห็น LG ไหมอาจารย์ดูดิ เห็นไหมโอเคอาจารย์เท่ากับเขียนโปรแกรมแล้วล่ะครับตอนนี้
ตรงเมื่อกี้แหละนะครับนี
บอร์ด LG อาจารย์เปลี่ยนให้ตรงชื่อเลยเปลี่ยนให้ตรง
่ข้อที่ไหนครับ วิธีการใช้งานดาวน์โหลดและติดตั้ง
LG 32
driver ที่นี่
LG 32ครับ
มันก็
ที่32เนี่ยอาจารย์ใส่ 32ดูนะ
ลองดู ดาวน์โหล
โอเคครับตัวนั้นนะ
ด ตัวนี้ลงไป
อาจารย์เอาอัดเข้ามาอีกทีอัปโหลดอีกที
จากนั้นเสร็จก็
โอเคตามนี้เนาะอาจารย์
ติดตั้งนะ
ทีนี้อาจารย์เปลี่ยนอันนี้เป็น 13ครับอันนี้มันไม่รับอาจารย์เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเลทเนี่ย 3ตัวนี้เป็นเลข
รู้สึกจะเป็น EXE ไป ติดตั้ง yes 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 ไปให้หมดปุ๊บ
13 หลอดเนี่ยคือหลอดที่ 13 เนี่ยลบออกหมดเลยใส่เป็นเลข 13 ครับเนี่ย
แล้วไปดูว่า เสียบเข้าเสียบออกดูมันรับเป็นพอร์ตไหม ไม่ได้ทำแล้วโอ้โห
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ LED built in เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนเป็น13 built in ด้วยครับ คำว่า built in ลบหมดเลยเหลือแต่13อย่างเดียว เหลือแต่13ขีดก็ออกครับ
นะ
ใช่ทั้งเหลืองหมดทั้งหมดเลยครับเป็น13อย่างเดียว
เรารู้ไงว่าเป็น13
ขา13ครับหรือถ้าเปิดสเปคบอร์ดมันเป็นหลอดที่13หลอดขาที่13
อ๋อ อ๋ออันนี้คนละที่กันมั้ง
คืออาจารย์ต้องไปอ่าน
อันนี้
ฮาร์ดแวร์นิดนึงเดี๋ยว ครับ
อ๋อลงมา
อัพโหลดอีกทีนึง
หรือว่ากินกาแฟแล้วไม่หลับ
49
ทีนี้มันจะตรงเป๊ะนะครับ
เรากำลังติดต่อบวกกับตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่แล้วมันก็เอาโปรแกรมเนี้ยใส่ลงไป
กาแฟเลยนะ บอกให้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พอร์ตนั่นแหละ
เห็นไหม เมื่อกี้มันช้าแต่ตอนนี้คือเนี่ย100 millisecond เป๊ะเลยนะครับถ้าบอร์ดไม่ตรงมันก็ทำงานได้แต่ว่าไม่ดี
นี่นั่นแหละ นั่นแหละ
อาจารย์ช่วยแนะนิดนึงครับอาจารย์
อันนี้ตรงนี้ลงมาลง
ว่า บ่เห็นที่ไหน ก็ค่อยข้ามขั้นตอนหนึ่ง
นี่มันบอกตรงนี้
อาจารย์
ดาวน์โหลดตรงนี้
ติดตั้งไปแล้วที่อาจารย์ไปดูที่
ขั้นตอนหนึ่งมันจำได้ว่าข้าม
มาละ แล้วก็ติดตั้งลองดู
ยังไม่เจอไม่เจอ
อันนี้พอร์ตนะ มันมีสองอย่างนะพอร์ตกับอะไรนะ กับบอร์ด
อาจารย์เอาไปไว้ที่
ครับพอร์ตกับบอร์ด
My Document เนาะ นี่เอาไปไว้ที่ My Document แล้วก็วางที่
เอาไว้ง่ายๆเลยก็ได้
อาจารย์มี edit
ที่จริง run นั้นเลยก็ได้ไป run ดู
ไม่มีมีแค่นี้
run เลยก็ได้
แสดงว่าไม่เจอบอทก็ไม่เจอ บอทเจอแล้ว
เน็กไปเลย install ไป
อ๋อบอทเจอแล้วแต่ ไม่เจอ ไม่เจออาจารย์ไปที่ control เนี่ย
ผมว่าเป็น LG เลย
ที่จริงก็ run ใหม่
ไม่ใช่อาจารย์ไม่เจออาจารย์ไปที่ไลน์
ที่มอสนี่บ่
วิทูตัวที่สองที่คือเออไม่ใช่ดูอาร์นั่นแหละ
โอ้ย
อาร์นั่นแหละ
บ่ได้เพิ่มมัดตัวนี้คือขั้น
ถึงไหนตอนนี้
ไม่ได้
ตอนที่ว่าก็ท่าน
อืม
ไปดูที่
นี่บ่ได้เพิ่มเลย
นี่เขาแจกไม้แล้วเหรอ
อ่า
บ่ได้เนี่ย
อันนี้เสียบยัง
ก็หาบ่เห็นพอร์ตเลย
อันนี้กำลังให้มันรู้จักกัน
ท่าน บ่ทันเขา
ใช่ใช่
ข้ามมันจะเขา ข้ามเลย
แล้วเป็นไงสถานการณ์ข้างล่าง
ปกติปกติ
อาจารย์ต้องลอง
เห็นโปรแกรม
เปิดใหม่
เพิ่ม
อืม
อันนี้ดาวน์โหลดแล้วเนาะ
ไปลองคืนนี้หน่อย
<laughs> ร้านไหน
เนี่ยมันที่โค้ดนี่นะนี่บอกโดโลมันพบไปอยู่เลยมันมาที่ไสนะ เห็นพอร์ตแล้ว
โอ้ย มีมอสอีกหนึ่งนะ
เห็นแล้ว
คอมเมนต์ตัวนี้
เข้ามาเลยดิ
มันต้องมา
นี่จะว่าให้โค้ดอย่างนี้
ก๊อป เออไม่ได้ตัด
มันไม่ผิดแล้วนะ
โอ้เข้าตรงนี้ก่อน
มันไม่ต้องนะ
เข้า ตกใจ ขึ้นก่อน
ได้มาแล้วแต่ว่าพอ
ไม่เข้าตรงนี้ก่อนไปที่หนึ่งตรงนั้น
ไปกินไป บอกเฝ้าจะเฝ้าเข้าไป
คือบอร์ด
เนี่ยไม่เจอเลย
ใช่
โอ้ที่ก๊อปตัวไปวางใส่ตรงนี้ก่อน
เออที่ก๊อปแล้วไปหาฮาร์ดแวร์อย่างนั้น
ไม่รู้จัก อันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับผมเห็นแล้ว อ๋อใช่
ไม่
แล้ว
นี่ดาวน์โหลดบอร์ด
ที่ว่า
แล้วเอาไปลบหัวที่หนึ่ง
ลิงก์ไอจีได้
สูตรตรงนี้
ก๊อปเขาใส่
เออไปก๊อปที่
เจสันเอาแล้วเจสัน
ใช่ไหม
เจสันมันก่ายแล้วขึ้นแล้ว
ที่อยู่ตรงนี้
ต้องมองเห็นเป็นคมกดขึ้นมานะครับอาจารย์ปักแล้วคมกดหายไป
กระพริบแล้ววะ
ได้ไหมคลิปแป๊บๆใช่ไหม
ใช่
ลองโหลดมาใช่ไหม
ใช่ลองตรง example
นี่มันโหน
ใช้
ลอง ดาวน์โหลดมาเล่นๆ
ใช้ delay time
ไม่เห็นนะอาจารย์ทำไม
อันนี้ define rate built in
ไม่เห็นกดอ่ะเนี่ยติดตั้งไอ้ตัวนี้
ขา 13
ติดเครื่อง shutdown เปิดใหม่
เพราะว่าตัวนี้
เดี๋ยว
เข้าหรือเปล่าครับ
มันบอกไม่ เจอ
delay time 100
แสดงว่า driver ไม่ตรง
ตัวนู้นเข้าใหม่เนาะตัวแรกเนาะ
ใช่ใช่เสียบเข้าไปแล้วมันจะขึ้นพอร์ตมาเพิ่มจากพอร์ตที่อาจารย์มีอยู่แล้วอ่ะ
error
เชื่อมพอร์ตไหมเชื่อมพอร์ต
เราไม่
สมมติว่าอาจารย์มีพอร์ต 3อยู่แล้วมันพอเสียบปุ๊บกลายเป็นพอร์ต3บวกพอร์ต4อย่างเงี้ยแสดงว่าอันนี้มันรู้ติดแล้ว
ที่เป็นรูปสีดานะ อ่า ที่ตัวนี้ดาวน์โหลดเออ
นี่ โมแม่นมั้ง
ดาวน์โหลดก้อนดาวน์โหลดก้อนแล้วก็มาวางในนี้
นี่ล่าสุดเนี่ยจนเห็นพอร์ตเลยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จนเห็นพอร์ตเนี่ยเห็นพอร์ตได้ตัวนี้
ฮะ
จริงๆก็ขึ้นง่ายๆเลย
นี่ Arduino ตัวก๊อปมาวางไว้ในนี้หรอ
ฮาร์ดแวร์ก็มาเลยเนี่ย
นี่บอกฮาร์ดแวร์นี่บอก
ย้ายมา
อันนี้ delay time 100 เพิ่ม delay time เป็น
มาแล้วนี่
จับเลยแหละ
500 millisec
ยังไง GT อยู่ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นอาจารย์ช่วยหน่อย ช่วยไปถามอาจารย์ Google หน่อย
ว่าทำไม
ถามยังไงครับลองถามดูดิเขาว่าไงบ้าง
ไม่ติด ไม่ติด
คำถามว่า
มี start ไหน อันนี้500 millisec
พอร์ตว่าง
500 millisec 500
Driver Arduino
อันนี้ที่500 millisec
นั่นแหละขั้นตอนนี้แหละที่เราไปกินข้าวก่อนที่ให้แล้วไป
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอเคถ้ากดมาเนี่ยจบแล้วครับ
driver
สบายแล้ว
LG LG แล้วลืมละ
พูดแล้วมันจะเห็นมันไม่มันต้องเห็นแต่มันไม่เห็น
LG
เจอยัง ได้ยัง
เห็นเห็น
ไม่ เป็นลบข้างบน
เห็น LG ข้างล่างเห็น
ไม่ได้ลบข้างบนจะลองอย่างที่
รูปอะไร
ลองก็ได้
ลองได้เลยได้เลย แต่ นี่โปรแกรมอะไร
ไม่ดี
เช่นโปรแกรมยากเลย ลองทดสอบเชื่อมโยงด้วยโปรแกรมลิงก์
ลิงก์มันเนี่ย
กระพริบกระพริบอ่ะ
ไอ้นี่ยังไม่มีเลย
อะไรอ่ะ
ให้
ดูในตัวอย่างได้
นี่ไง โหนดอ่ะ
เปิด Arduino IDE
นี่
เปิด Arduino IDE
นี่ไง
ที่ไหน
นี่
นี่มันหน้าเว็บ
ตัวมันเองนี่
ไปที่ไฟล์
เลือก example
เฮ้ยเดี๋ยวดูบอร์ดเซตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดบอร์ด
เช็คบอร์ด บอร์ดเอ้ายังไม่เลือกบอร์ดเลย
นี่ไงเอามินิ
ไปหา
ดีป่ะ
ตัวล่างตัวล่าง
เอามินิไง
อ่า
ปัง
เลือกพอร์ตของพอร์ตยัง
นี่หนู ลบก่อนได้ไหม
ไปยังไม่ต้องลบมัน set tool ไปที่
ไปที่
tool
แล้วก็คอมพอร์ต
com port เห็นพอร์ตไหม
เห็น มาคอม3นะหนูว่า
นี่ถ้าใครไปซื้อ้
มาแล ว
เอาอันนี้ไปเอา
ของไมจากไมอารูโน่นะ
example มา
มันชื่ออะไรนะ
บอร์ดนี้70 บาทเมื่อกี้เรา
example ไปดู basic basic
เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปดูดิ
เอา blink มา blink
เนี่ย
ไปแล้วก็ลอง เอาง่ายๆหน้าเก่าปิดไปได้
เอาเนี่ยนะ
นี่บอร์ดนี้มันบอกที่เดียวกันไหม
เนี่ยนะ เนี่ยนะไปเลยป่ะ
ลอง compile ดูก่อน
เลยไหม save เลยไหม
Driver
ลองไม่ต้องไป save ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save เราเปิดตัวอย่าง เนี่ย
เปิดแล้ว
ตัวล่างตัวล่าง verify
ไม่ผ่าน
ง่ายไหมล่ะ
เออเลย
เดี๋ยวนะมันไม่รู้จักตัวแปรนี้
เข้า document
เอาตัวแปรนี้มาก่อนเบอร์
นี่ตัวเดียวกันเลย
แสดงว่ามันคนละ
นะ คล้ายๆกันอันนี้อยู่ที่ My Arduino มันก็บอกว่า
มันไม่รู้จักตัวแปร G
แม่น
เราต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะ
ไปดาวน์โหลดตัวนี้มา
เราไปใส่ค่า
ลองดูเนาะ
มันมาแต่ทีแรก
ดาวน์โหลดไฟล์นี้
เปลี่ยนจาก built-in เป็น 13
เชียงรถตัวนี้
เนี่ยเลยนะ
เลย
แล้วก็บอกว่า next ไปเรื่อยๆเมื่อกี้เห็นไหมเราก็ทำแล้วเมื่อกี้
มันเนาะ ขั้นตอนเลยเปลี่ยน
เมื่อกี้เขาบอกเลยนะ
แต่มันไม่ออก
เอาฮาร์ดแวร์
นะ
LED 13เลยเหรอ
ก็เครื่องมึงนี่แหละถึงแล้ว
ไม่ใช่สิขอ 13ที่เขาบอกอ่ะ
ทำแล้วเลือกตัวนี้
ตัวนี้
เรียบร้อยแล้วก็ run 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 ปุ๊บนะ
10 ใส่เลข13ได้เลย
ถ้าถูกต้องปุ๊บมันออกแล้ว
เนี่ยนะ
นี่ดาวน์โหลดตัวนี้นี่
นะครับ
มันสิอยู่ My Document
ใส่เลข 13
เลขเฉยๆเลยนะ เอางี้เลย
อันนี้มาแก้ไขตอนหา driver ทีหลัง
ใช่
นี่ตัวนี้ตัวที่เอาตัวนี้มาก่อน LG
จะเข้าไปดูที่ไหนดิ
ตัวนี้
My
แม่นตัวนี้มาแก้ไขที่เห็นพอด
นะครับ
ด้วย
แม่นบ่
ไปที่ My
อันนี้ทิ้งไป
นี่นะเอาเจ้าเห็นพอดปุ๊บเจ้าจะเอา
Arduino
driver สั่งงานมาให้ทำงาน เจ้าต้องเป็นดาวน์โหลด driver ตัวนี้มา
นี่เข้าเว็บนี้ไป
พิมพ์ 3
My
ไม่
Arduino.net เนี่ย
ดาวน์โหลด Arduino ติดอยู่ตลอด
นะครับ แล้วไปหาตัวนี้
เอา
เจ้ามาโพส
ไปหาตัวนี้แหละ
ไปไหนเนี่ย
LG เผื่อว่า driver มัน
โพส
นะ ถ้าดูแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นรุ่นเดียวกัน
ตัวเห็นแล้ว
มีโอกาส
นี่เลย
คือขั้นตอนมันก็มีแค่นี้แหละนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงนะ
เข้าไป
แล้ว
ผมอาจจะติดเรื่องอื่นนะปัญหาก็มีนั่นแหละนะครับก็ ลองดู
แล้วดูคอยสังเกตดูนี่ ไอ้สี
สีฟ้า
เออ
เดี๋ยว
กระพริบไหม
Arduino นี่
กระพริบถูกต้อง
เมื่อกี้มันไม่ใช่นะ
แม่นตัวโหลด
เมื่อกี้มันไม่ใช่
มันเป็นชิปของอะไร
ที่ไม่ใช่คือ
นี้เลยอาบิตี้
ตัว My Document นำ Arduino ลงมาเลย
เอาแล้วก็ลองเปลี่ยนเวลาลดเวลา
ลงมาเลยครับโฟลเดอร์เลย
นี่มันเร็วมาก
ลงไปเลย
พันนี่มันนานไปเอาสัก
500
200อ่ะ200 millisec
500
200แล้วคอยสังเกตไว้ทีนี้มันต้องเร็วขึ้น
ดีเลย
ถึงจะไลบรารี
เป็นชิปของ
เอาใหม่นะ
ไม่บอกซะด้วย
ใช่ นี่ดีกว่าของ สเปคสูง ซื้อมาได้พันหนึ่ง เดี๋ยวก็กำลังจะซื้ออีกครึ่งโล
เซฟอีกบ่
อะไรครับของ ใช่ตอนนี้มอง USB ไม่เห็นครับกำลัง
มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้คือตัวใหม่ตัวเก่า
ว่า ใครได้เป็นไม่ได้ driver แล้วไม่เห็น
เก่ง
ไม่ใช่เก่งมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ถ้าจะลงแล้วลองสตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่งนะอาจารย์ลองสตาร์ทเครื่องแล้ว
ไม่อยากร้องไห้
สตาร์ทเครื่องนะ
แล้วหนู
มีหลายท่านที่ได้แล้วนะครับทั้งเป็นบอร์ดด้วยนะแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วเป็นที่ Windows ครับตอนนี้เป็นที่ Windows เพราะว่า ใช่มันมองไม่เห็นได้ โอ้รอบนี้ทำไมเยอะจัง
ที่ Windows แท้